สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องของคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง แต่วันนี้มาประกอบของเล่นอีกแล้ว ช่วงนี้นี่ขยันประกอบของเล่นจริงๆเลย มันเพลินนะ มันเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วเพลินมาก ก็มาดูกันดีกว่า อันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะ ดังที่สุดในโลกหุ่นยนต์สีฟ้าโดราเอมอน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  ที่เหนือกว่าครั้งที่แล้วก็คือของเล่นนี้สำหรับเด็ก3ขวบ <laughs> เฮ้ยมันค่อยๆลดอายุลงไปเรื่อยๆเนี่ยสำหรับเด็ก3ขวบ เฮ้ยแต่มันน่าสนใจมากนะครับ มีอยู่2กล่องนะ อันนี้เป็นกล่องสำหรับเด็ก3ขวบใช่ไหม แล้วเราก็ยังมีกล่องใหญ่ที่เป็นแบบ ยากกว่านะ ไม่ใช่เด็ก3ขวบ แต่เขาไม่ได้ระบุนะอันนี้ว่าให้กี่ขวบเล่นก็ไม่เป็นไร แต่เนี้ยคือยากกว่าแบบเห็นๆเลย เพราะงั้นก็ไว้คราวหน้าจะมาประกอบให้ดูนะ แต่วันนี้เรามาดูพระเอกของเราก่อนก็คือไอ้กล่องเด็ก3ขวบเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาดูกันดีกว่า ตึ๊ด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 ตามนั้นแหละ <laughs> อันนี้ มีแผงเดียวหนักยิ่งกว่านั้นอีก ก็มีแค่อันเดียวเองนะ แล้วก็คู่มือว่ะ เพื่ออะไรเนี่ยมาดูกันดีกว่า เฮ้ยจออย่างที่บอกว่าของเล่นมันไม่ต้องใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์นะ แต่ว่า จะใช้แหละ เพราะว่า เรา ชอบความบรรจง มีแค่3แผงเองอ่ะ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก เล่นทันกันหรือเปล่าเนี่ย ก็เริ่มจาก แผงที่1 body ของข้าอยู่ไหน body ของข้าอยู่นี่ นี่ครับ เหมือนในรูปเลย แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือบิดออกมาได้เลยปั๊บ บิงกลัวว่าบิดออกมาไม่ดีแล้วจะเป็นแบบสเก็ตนะ เริ่มนิดนึงโดเรมอน ขานี่ขาอุ้ยล่วง ดีนะไม่แตก พูดตามตรงนะว่าตอนประกอบเนี่ย <laughs> มันต้องแบบยื่นมือมาอยู่ใน กล้องนี่ก็ใช้คำว่าไม่ถนัด <laughs> แต่ก็ต้องพยายามนะ เดี๋ยวจะได้ดูชัดๆโดเรมอนประกอบขาเข้าไปนี่ไม่มีวันอย่างที่บอกไม่วันตอบผิดดูเด้ฮะมันใส่ใจมากเลยนะสำหรับเด็กอะ่ะแบบเหมือนเรียนรู้ไปด้วยว่าสี่เหลี่ยมกับวงกลมประกอบกัน นะ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีมาก ต่อไปก็หางกลมๆน่ารัก อันนี้เบอร์2ตึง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 จิ้มเข้าไปในตูด เรียบร้อยแค่นี้ประกอบเรียบร้อย ตึ๊ดพุงของโดเรมอนอันนี้คือพุงของโดเรมอนด้านหน้ากับด้านหลังประกอบกันโอ้ น่ารักอ่ะอันนี้ประกอบเลยนะไม่มีความอะไรพิสดาร ปึ๊บแหม <laughs> ช่างเรียบง่ายซะเหลือเกินของเล่นเด็กอันนี้เพราะว่าแค่3 ขวบโอเค แล้วดูเดตรงรอยต่อเป็นหัวใจเป็นอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย <laughs> เฮ้ยเอาไปประกอบกันเป็นรูปขาเหมือนขาแมวข้างในนะ ประกอบเข้าไป ชิป โอเค เฮ้ยโดเรมอนเวอร์ชันนี้คือขยับไม่ได้นะ <laughs> ยืนเฉยๆโอเค3 ขวบมันจะขยับได้มันก็มากเกินไปต่อไปก็ตัวด้านบนประกอบตัวด้านบนไว้ โอ้ แล้วนี่คือ โดเรมอนของเรายืนนิ่งเลยนะนี่เรียบร้อยครับ เอาว่ะใกล้ความเป็นจริงเข้าไปทุกที ต้องไม่ลืมหมุน <laughs> ต่อไปชิ้นสีแดงนี่ แล้วดูเด็กคือชิ้นมันน่ารักมากนะแล้วเนี่ยก็เห็นป่ะตรงตัวมันก็เป็นแบบเดียวกันเป็นรูปพระจันทร์กับรูปดวงดาวน่ารักแล้วพอเราประกอบเข้าไปเนี่ย น่ารักสุดๆอ่ะสุดยอดจริงๆส่วนตัวก็รู้สึกว่าไอ้ detail เล็กๆน้อยๆตรงนี้เด็กมันไม่รู้เรื่องนะแต่ผู้ใหญ่อย่างเราเวลาประกอบมัน feel good มันรู้สึกดีมากรู้สึกมันจะโล่งใจแปลกๆหรือว่าจริงๆแล้วเขาให้เด็กอายุ30เล่นวะ <laughs> อย่างเราเนี่ย <laughs> เด็กแก่อย่างเราประกอบเข้าไปไม่มีวันประกอบผิดเพราะว่ามันมี แบบเป็นล็อกของมันเท่านั้นปิ้ง สีก็โอเคอยู่นะไม่แย่แต่แบบ เราก็ไม่ได้ไปพ่นสีหรือทำสีให้มันเนี้ยบขนาดนั้นไงไม่เป็นไรหรอกต่อไปก็ส่วนหัวอ่านว่าอัตมาอาตมาอาตมาออกมาแล้วอาตมาออกมาอาตมาออกมาง่ายๆแล้วอาตมามาแล้วต่อมาออกมาประกบกันหน้าหลังง่ายๆอย่างงี้ ปิ้ง ดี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 หน้าโดเรมอนมาแล้วส่วนด้านในเป็นสีดำอย่างนี้นะหน้าโดเรมอนสีดำด้านใน สีดำประกอบด้านบนดึงดึงดึงประกอบเฉยๆอย่างนี้แหละไม่มีอะไรล็อกแน่นกว่านี้อ๋อมีรูหน่อยหนึ่งแค่นี้เหรอ โอเคชิ้นสีขาวตรงหน้ามันนะชิ้นสีขาวตรงหน้ามัน เฮ้ย <laughs> นี่เด็ หน้ายิ้มน่ารักประกอบเข้าไป ปึ๊บ แค่นี้หน้าก็มีสีขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องทำสี <laughs> โอเคอ่ะขอบคุณครับที่ทำมาให้น่าสนใจขนาดนี้โอเคว่ะแล้วหนวดมันก็โผล่ขึ้นมานะสีดำเมื่อกี้แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็คือจมูกของโดเรมอน ติ้ง <laughs> เรียบร้อยแล้วหัวโดเรมอน อุ้ยน่ารักมากอ่ะให้ดูคู่มือก่อนเสียบลงไปเหมือนขันกุญแจ แล้วก็บิดเพื่อล็อก โอ้ <laughs> ขอบคุณครับตื้อดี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 ตื้อดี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 ตื้อดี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 ตื้อตื้อตื้อ <laughs> เรียบร้อยแล้วโดเรมอนตอน DreamMakerChannel <laughs> โอ้ยมีความสุข โอ้ยขอบคุณครับใครมันคิดค้นระบบนี้วะ เนี่ยคือแบบให้ดูอีกที <laughs> มันเหมือนเป็นกุญแจแล้วก็คือเราก็เสียบเข้าไปเนี่ย ปึ๊บ นี่ไง แล้วก็บิดล็อกอะ โอ้โหสุดยอดว่ะมันแบบ เป็นของเล่นที่จรรโลงใจผู้ใหญ่เหอะไม่ได้จรรโลงใจเด็กแล้ว <laughs> เสร็จแล้วก็มันมีสติกเกอร์นะให้เราแปะตรงตาได้เนี่ยว่าเราอยากได้ตาแบบไหนตาธรรมดาสีขาวสีดำอะไรเงี้ยส่วนตัวก็มองว่าก็ไม่ค่อยจำเป็นนะแปะไหม <laughs> ไอตานี่มีให้ดูอ่ะไหนๆก็ดูแล้วตามันก็มีทั้งหมด4แบบอะเนาะไออันนี้ก็คือตาธรรมดานะอันนี้ตาเหมือนกับตอนที่แบบว่ากำลังมองโนบิตะด้วยความที่แบบว่านายทำดีนะส่วนอันนี้ก็ตายิ้มใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นตาตอนแบบจีบสาวแบบพวกจีบแฟนในอนาคตหรือจีบไอ้มี่โกะจังอะไรประมาณอย่างนั้นนะ <laughs> เอาไหนดีนะ คือของเล่นเด็กอะถ้าเล่นไม่ครบมันก็ไม่ถูกไงเพราะงั้นเอาเป็นตาหัวใจแล้วกันนะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนหลงรักก็แปะสติกเกอร์ตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็บอกก่อนว่าสติกเกอร์ตาไม่ค่อยน่าแปะเท่าไหร่นะแต่ว่าก็แปะไปแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าตัวหน้ามันโค้งไง มันก็เลยทำให้สติกเกอร์มันเหมือนจะอยากเผยอนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราแปะไปแล้ว <laughs> ฉันรักเธอ <laughs> ไม่มีความสุขสำหรับของเล่นโดเรมอนตัวนี้นะก็มองว่าโอเคมากเลยนะสำหรับประมาณเท่าไหร่300บาทมั้ง350บาทจำไม่ได้รายละเอียดก็น่ารักดีนะโดยเฉพาะการที่เราจะประกอบตัวมันเข้าไปต้องแบบเสียบลงไปเหมือนขันกุญแจแล้วล็อกเนี่ย ประทับใจมากครับ คิดว่าผู้ใหญ่คงประทับใจมากกว่าเด็กเล่น <laughs> ก็ เราไว้คราวหน้ามีโอกาสเดี๋ยวมาประกอบตัวที่แบบว่ามันขยับได้ให้ดูนะแล้วก็จะเทียบกันให้ดูว่ามันต่างกันแค่ไหนนะแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ วันนี้โดเรมอนขอไปก่อนแล้วนะลาก่อย